ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
สวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับ
มาเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเดินผ่านนี่นะฮะซินนาบอนเนี่ยรู้เลยว่ามีของอร่อยวันนี้มีอะไรแนะนำครับ
นี่เลยครับ cinnamon roll ครับพิเศษนะครับ เป็น cinnamon roll โรยด้วยพีแคนนะครับ ตัวนี้อร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ เป็นมอคคาลาต้าปั่นครับตัวนี้เราจะใช้กาแฟสูตรพิเศษ
ครับ
ผสมด้วยโกโก้แท้ครับ แล้วก็นมนำมาปั่นนะครับ เพิ่มด้วยโกโก้อีกทีนึงทำให้รสชาติเข้มข้นตัวนี้อร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บรรจุภัณฑ์ที่เราใช้เลือกถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ
โอ้ดีเลยครับถ้างั้นผมต้องลองชิมดูแล้ว
ครับผม
มาแวะพิสูจน์ความอร่อยได้นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่มีกี่สาขาและอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ที่นี่มีสี่สาขาครับ ที่นี่เลยครับ เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ สาขาที่สี่ครับ
นะฮะแวะมาชิมได้วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จาก อี พี พี มอบให้ทางร้านไว้หนึ่งชุดนะฮะแล้วยังมีคูปองส่วนลดจาก อี พี พี นะครับเอาไว้ซื้อสินค้าของ อี พี พี
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
โอ้ยยางแตกแล้วไม่ต้องมาแตกตรงนี้ด้วยอะร้อนก็ร้อนอะแล้วร้านมันหายไปไหนหมดเนี่ยหิวน้ำจังเลยอะเฮ้ย
หิวน้ำหิวน้ำ
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
อุ๊ยน้ำเทวดามาโปรดจริงเลยขอบคุณนะคะ
อื ม อืมทานเลยจ้ะไปไงมาไงจ๊ะสา
ไม่รู้อะพี่เนี่ยอยู่ๆก็เนี่ยมายางแตกเนี่ย
เหรอ
ไม่รู้ซวยอะไรก็ไม่รู้นะพี่
พี่เห็นขับผ่านไปผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
แล้ววันนี้ยางแตกหน้าบ้านพี่พอดีเลย
อืม
โอ้เป็นไปได้ยังไงนะเนี่ย
เออพี่แถวนี้ไม่มีร้านแบบไอ้ร้านปะยางอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อมันมีแต่สายอย่าไปปะเลยแถวเนี้ยปะยางนานก็สามเห็นก็ติดป้ายเหรอปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงอะรอนานนะน่ะ
อืม ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ปะนานเลยนะ
อืมขอบคุณนะคะสำหรับน้ำดื่มเดี๋ยวหนูออกไปเรียกช่างก่อนอ่ะหนูฝากทิ้งด้วยได้ไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าทิ้งซีซัวนี่นี่นี่พี่มีเตรียมมา
อะไรอะคะพี่
เอานี่ถุงขยะไงกลิ่นแอปเปิลด้วยนี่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 เดี๋ยวนี้สบายนะเหมือนทิชชู่เลยฉีกปั๊บ
เอ้ย
สาทิ้งในนี้เลยเดี๋ยวพี่จัดการเอาไปทิ้งให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวทิ้งลงมาเลยอ่าบ้านเมืองจะได้สะอาด
ทิ้งนะคะ อ่าเอ้ยมีที่ผูกให้ด้วย
ไป อ๋อมีที่ปลูกให้ด้วยหิวข้าวใช่ไหม
โอ้หิวนะเนี่ยพี่เออปกติแถวบ้านเราเนี่ยนะเห็นมันมีไอ้ร้านแบบขายอาหารตามส่งตามสั่งไปไหนหมดอะพี่เงียบเชียว
อ๋อพี่ให้มันไม่ต้องมาขายหมดแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือเขาหยุดยาวเลยมาเลยจากสงกรานต์ไง
ฮะ อ่ะโหยาวขนาดนั้นเลยแต่หิวมากเลยร้อนด้วยพี่
เข้าไปนั่งในบ้านพี่เลยเดี๋ยวพี่จัดการอาหารให้สาทานเองไม่ต้องห่วง
จริงเหรอเกรงใจจังเลยอะค่ะ
อุ้ยไม่ต้องเกรงใจขอให้สามาอย่างเดียวก็พอแล้ว
โอเคถ้างั้นหนูขอฝากท้องไว้มือนึงละกันเนาะ
เชิญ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 อ่าจ้ะโชคดีนะไปนั่งไปนั่งกันนะเออ
จ้ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ
ตะปูก็ตะปูเรา ร้านตามสั่งก็พวกเราซอยก็ซอยบ้านเรามันต้องแตกสักวันสิ แหมบังเอิญเนาะไม่ยังแตกหน้าบ้านเนาะ
หนูว่าพี่อย่าพูดเยอะดีกว่านะทำเลยได้ป่ะหนูหิวมาก
อยากกินอะไรเร็วๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงพอดีที่บ้านพี่เนี่ยตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเรียบร้อยแล้วนี่
โอ้โห
โอ้รสชาติดีลองเอาช้อนชิมดูไหม
<laughs>
ลองชิมดู
หืมจี๊ดจ๊าดมาก
Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not.
ขออนุญาตทานเลยแล้วกันนะคะน่าทานมากแต่หนูกำลังสงสัยว่าพี่ไม่ทานเหรอคะ
อ๋อพี่ไม่เคยแย่งใครกินนะคะใช่พี่พี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะ ฮะ
เออหนูว่าพี่ควรจะไปแปรงฟันก่อนดีไหมคะ
อ๋อเหรอ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone.
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะเดี๋ยวพี่ยืนยังคะเนี่ย
ยืนแล้ววันนี้ผมก็มีบรรจุภัณฑ์พลาสติก อี พี พี นะครับมอบให้น้องสาหนึ่งกระเช้า
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุด
อุ้ย
นอกจากนั้นนะครับยังมีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเล่งหงนะครับมอบให้ สองพัน บาทไปทานได้สุขุมวิทหกสิบสองพระรามสองนะครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่ายังมีของติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ค่ะ ตายแล้วน่ารักจริงๆเลยผู้ชายคนนี้
ป้ายที่หนึ่งเนี่ยเป็น อี พี พี ถ้วยกระดาษแบบพิมพ์ลายนะป้ายที่สองเป็น
ค่ะ
อี พี พี หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อนเลือกดีๆได้กระติกน้ำร้อนกลับไปใช้เล่นๆถ้าเลือกพลาดเอาถ้วยไปหาน้ำร้อนชงเอาเอง
<laughs> งั้นหนูเอาเอาถ้วยกระดาษแล้วกันค่ะ อี พี พี ถ้วยกระดาษค่ะ
อ่าป้ายที่หนึ่งนะป้ายที่หนึ่งหนึ่งสองสาม อี พี พี มอบต้นกระติกใส่น้ำร้อนเย้
เตอ เย้
แหมถ้าเลือกป้ายที่สองแล้วก็สาจะได้ถ้วยใส่น้ำร้อนกลับบ้านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่โทรเรียกรถมาลากให้แล้วกัน
เจอน้ำร้อนไป ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ได้
นะเดี๋ยวสานั่งนี่เย็นๆก่อน
ได้เพราะพี่จะทำของหวานให้หนูทานอีก
นะครับ ถูกต้อง ร่วมสนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน ลูกชิ้นหมูโหเด้ง วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ ช่วงหลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสุน วันนี้ครับมาเดินเล่นแถวลาวิลล่านะครับซอยอารีนะฮะก็มาเดินเที่ยวเดินไปเดินมามาชั้นสามเหลือบเห็นป้ายร้านเรือนคำเราเคยถ่ายทำมาแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่าวันนี้มาเปิดที่นี่ด้วยเดี๋ยวแวะเยี่ยมสักหน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับพี่วัฒนา
สวัสดีค่ะ
เรือนคำที่นี่กับเรือนคำสามเสนนี่เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันของพี่เหมือนกัน
แต่วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำนอกเหนือจากของกรอบที่ผมเคยทานแล้ว
ก็มีปลากระพงสมุนไพรนะคะ
ครับ
แล้วก็ออเดิร์ฟเรือนคำ
อืม
แล้วก็มัสมั่นแกงแก้วตา
โอ้โหแล้วแบบมีแบบนี้ไหมผมอยากทานวันนี้ขอกุ้งอบวุ้นเส้นสักถ้วยได้ไหมฮะ
อะไรคะ ได้ค่ะแต่คุณตี๋อ้วนต้องทำเองนะคะ
อืม อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่ากุ๊กพี่ไม่ว่างวันนี้แขกเยอะค่ะ
ออเดอร์เยอะเหรอฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับงั้นให้เขาทำออเดอร์ของที่ร้านไปส่วนกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยผมมีตัวช่วยเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ เปิดกี่โมงครับที่นี่
เปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
อ่าแวะมาทานได้วันนี้เราก็มีผงปรุงอบวุ้นเส้นนะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้ด้วยนะครับจากพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
ค่ะ
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง